บานเกล็ดหน้าต่างมันสกปรกบ่ได้ทำความสะอาดโดนแล้วพี่น้องเหลือง ฝุ่นเกาะ วิธีถอดแบบใดบาดนี้ลุงสิพาถอดบ่ต้องไปจ้างสร้างให้ยากหรอกใส่ไขควงตัวเดียวล่ะพี่น้องเนี่ยดันขึ้นเบื้องเทิงนี่ก็ปลดออกมาเลยนี่ง่ายๆ ถอดได้แล้วนี่เห็นบ่นี่สลักมัน เก็บไว้ดีๆคันเฮ็ดเหียเฮ็ดเสียก็ยากอีกแล้วบัดนี้ต้องไปหาซื้อใหม่อีกนี่บ่เป็นถอดเรื่องถอดยากหรอกพี่น้องดึงออกง่ายๆนี่หลุดออกมาแล้วนี่ สร้างเขาเอาสกรู ล็อกหัวไว้พี่น้องเอาออกที่หลังเอาใส่ก้อนบัดนี้ อันใดเอาออกก้อนเอาใส่ที่หลังวันต่อไป หมุนเข่าได้พี่น้องเด้อเรื่องง่ายแล้ว เสร็จสิ้นกระบวนการ จบละ สำหรับบานเกล็ดหน้าต่างห้องนอน สวัสดีกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง มื้อนี้ว่างจากงานสวน งานหน้า หันเข้ามาสู่งานสร้างพี่น้อง เข้าสู่โหมดลุงพาทำ เฮ็ดได้หยังละมื้อนี่มันว่างอยู่นี่ บานเกล็ดหน้าต่าง มันสกปรกบ่ได้ทำความสะอาดโดนแล้วพี่น้อง จักว่ายักษ์ใหญ่จักว่าขี้ฝุ่นเนาะ มุงลวด เหลืองฝุ่นเกาะ เอาสิผ้าถอดไปล้างมือนี่บานมือนี่ก็จะได้ถอดออกเบิดแล้วนี่ บานเกล็ด ทั้งยักษ์ใหญ่ทั้งขี้ฝุ่นเนาะ วิธีถอดแบบใดบาดนี่ถอด หน้าต่างกระจกบานเลื่อนแบบนี้นี่กับ บานเกล็ดข้างในนี่ออกมาล้างเฮ็ดจังได๋จึงสิถอดได้ พี่น้องว่า เฮ็ดจังได๋เอาลุงสิพาถอดลุงสิพาถอดบ่ต้องไปจ้างสร้างให้ยากหรอก อุปกรณ์ที่ลุงใช้ก็สิใช้ไขควงตัวเดียวล่ะพี่น้องเนี่ย แต่ตัวเดียวเท่านี้ นั่นล่ะสังเกตได้มันจะมีหูดอท หูดอทนี่สำหรับ หมุนกระจก หมุนไอ้บานเลื่อนนี่ ให้มันสูงขึ้นให้มันต่ำลงพี่น้อง เนี่ยมองนี่มองปั๊บให้มันสูงขึ้นหรือให้มันต่ำลง ถ้าเฮาสิถอดเฮาก็ต้องหมุน ให้หน้าต่างนี่ต่ำลงพี่น้อง มันจังสิถอดออกได้ เบิ่งเด้อ สอดเข้าหูได้เลยนี่ มันสิมีน็อตอยู่ข้างในนี่ล่ะ หมุนออกไปทางซ้ายมือให้มันต่ำลงต่ำลงเห็นบ่ เนี่ย ต่ำสุดแล้วนี่ อันต่ำสุดแล้วมันเลื่อนบ่ดักไปได้พี่น้องมันเลื่อนยากละ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ยกบานหน้าต่างนี่ยกบานหน้าต่างขึ้นเทิงๆแล้วก็ถอดออกเลย เอาลุงสิถอดให้เบิ่ง หมุนน็อตด้านข้างออกทั้งสองข้างเลยพี่น้อง มันต่ำแล้วเขากระดันขึ้นทั้งเส้นเลยก็ปลดออกมาเลยนี่ง่ายๆนี่ ระวังแต่มันหลุดมือแตก <laughs> ตัวบานเกล็ดคือกันพี่น้องนี่ก็สิมีหูน็อตคือกันเนี่ย หูน็อตอยู่นี่ ทั้งสองข้าง เอากับหมุนทำต่ำลงคือกันพี่น้องกับบานกระจก แล้วก็ ดันขึ้นทั้งเส้นแล้วก็ถอดออกเลย กระจกบานนี่เขาล็อกเลยพี่น้องเลื่อนบ่ได้ เขาล็อก ยิ่ง ดีเวตล็อกไปเลย บ่สามารถที่ถอดไปล้างได้ ต้องใส่วิธีการเซ็ตเอาพี่น้อง กระจกซุ้มนี้นี่ต้องไปถอดข้างในพี่น้อง จังสิล้างได้จังสิออกมาล้างได้ แล้วลุงเบิ่งก็ว่ามันเขาเฮ็ดจังไดไว้เนาะสร้างก็ได้ มันสิถอดได้บ่ ช่อง หน้าต่างหน่อยบานเจ็ดหน่อย เขา บานเจ็ดเนี่ยถอดได้อยู่ดอกพี่น้อง นี่ มันเปิดได้อยู่ ส่วนก่อนมันนี่ อันน่าจะเป็นตัวล็อกซื่อๆนี่ เอาคีมดึงออกก็ได้อยู่ดอกนี่ ข้างล่างนี่คือกันมืดจักหน่อยได้พี่น้องเด้อมันถ่ายย้อนแสง นี่ก็จะ เป็นตัวล็อกซื่อๆเอาคีมดึงออกก็สิปลดออกได้เลยล่ะนี่เอาลุงสิพาเฮ็ด ดันขึ้นจักหน่อยซะก่อน ดันหัวมันขึ้น ลุงเฮ็ดมือเดียวมือหนึ่งทั้งถือกล้อง ถอดได้แล้วนี่เห็นบ่นี่สลักมัน บนคือกัน ตัวบนนี่ก็ดันขึ้นซะกันเนี่ยดันข้างล่างมันขึ้นซะกัน เอาคีม คีบหัวมันเลยนี่หัวมันพี่น้อง สลัก สองตัวข้างบนข้างล่างถอดออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่นี่ มีถึงแต่ปลดออกเลย นี่ง่ายๆ เอาไปล้างจะค่อยมาประกอบขึ้นน็อตจะถิ่มเด้อน็อตเจ็บมาดีๆ <laughs> ส่วนบานกระจกนี่มันถอดบ่ได้นะพี่น้องเด้อ เนี่ยมันก็มีหมองล็อกมันไว้เขาล็อกไว้ซื่อๆแล้วก็ดันออกไป เอาผ้าเช็ดเอาไปหลัง แต่ซ้ำนี่ถอดบ่ได้ถอดเป็นงานใหญ่เรื่องใหญ่เลยล่ะคันถอด บ่ถอดเสร็จเอาง่ายกว่าเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดฝุ่นออกซะก่อน นะฝุ่นอยู่น้ำร่องน้ำหยังนี่ดูดออกกันเบิดซะก่อน ส่วนข้างล่างก็บ่ได้คือกัน เขาเฮ็ดตายไปเบิดแล้วนี่ล็อกไปเบิดเสร็จเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดฝุ่นแล้วก็เสร็จ ซีกนี่ก็แบบเดียวกันนี่ ก็มีสลักขว้างไว้ซื่อๆสลักไอ้เขาคัดไว้ซื่อๆเนาะ ข้างบนข้างล่างคือกันบ่ยากบ่เป็นเรื่องยาก ถอดออกแล้ว ถอดออกเรียบร้อยครับเปิดหน้าต่างให้ลมระบายเนี่ย หน้าต่างนี่มันถอดไปล้างบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามัน ถอดยากอยู่ ซึ่งเขายิงไอ้ดีเวียดไว้ลุงบ่มี เนี่ยมายิงขึ้น เอาแต่ซ้ำนี่ก็ดีแล้วละเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเอา ประตูหน้าบ้านนี่ก็ลุงล้างเท่านึงแล้วพี่กายนี่ กระจกมันนี่ล้างเท่านึงแล้ว บ่สกปรกปานใดเสร็จแล้วก็พอสิไหวอยู่ อันที่ได้ถอดไปล้างก็คือบานเกล็ดข้างในพี่น้อง นี่ยังบ่ได้ล้างจักเทื่อ เหลืองเออเฮ้อนี่ ฝุ่นจับยักษ์ใหญ่ ลุงเลี้ยงหมาอยู่บ้านหมาหลายพี่น้อง มันจักขนหมาจัก มันมาถูมาหะมา สู้อยู่นี่เนาะสกปรก บานเกล็ดข้างในนี่บ่เป็นถอดเรื่องถอดยากหรอกพี่น้องเพราะว่าเขามีแนว ล็อกไว้อยู่นี่พลาสติกล็อกเนาะหัวมันนี่ เขาก็แค่ หมุนตัวล็อก ออกไป เนี่ย นี่คือตัวล็อกมัน แล้วเขาก็ปลดออกมาเลย มันเป็นแนวยาก ดึงออกง่ายๆนี่หลุดออกมาแล้วนี่ นี่ ง่ายๆบ่ได้เป็นแนวยากจักเม็ด ตัวนี้คือกัน นี่เอาหมุนให้มันหลุดออกจากล็อกนี่ ออกมาละ สิ่งนี้คือกัน นี่เขาล็อกไว้สิ เขาก็ดันขึ้นไป ดันล็อกมันออกไปซะกันนี่ นี่ไว้มันล็อก
โอ้เมื่อก่อนอันนี้ก็ถอดล่างแล้วค่ะอาจารย์
หลุดออกมาละ นั่น สี่ฝา เอาออกไปล้างเลยสบายสบายแล้วส่วนบานเกล็ดซีกนี่ สร้างเขาเอาสกรู ล็อกหัวไว้พี่น้อง บ่แม่นนั่นแนวล็อกแบบนี้เนี่ยอันนี้จังซี่บ่มีปัญหาหยังแต่ว่าตรงนี้ที่เขาเอาสกรูล็อกเพราะว่าคันเสียวแนวล็อกแบบนั้นมาใส่นี่มันก็เลื่อนบ่ได้มันสิเลื่อนบ่ได้เขาก็เลยเอาสกรูมาล็อกเขาก็คายสกรูออก ข้างล่างคือกันเห็นบ่นี่ เขาเอาหัวสกรูดิ ขันบีบมันไว้ วิธีการคือเอาสกรูขันออก คายน็อตออกเบิดแล้วก็ถอดออกพี่น้องง่ายๆ นั่น แล้ว บานเกล็ดถอดออกหมดแล้วพี่น้อง มีตั้งแต่น้ำร่องน้ำหยังมันก็สิมีขี้ฝุ่นอิหยังบาดเขาก็ต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดแล้วก็เช็ดเนาะเอาผ้าชุบน้ำ ผงซักฟอกมาเช็ดดีๆทำความสะอาดเอาฝุ่นออก ส่วนกระจกนี่มันถอดบ่ได้ เช็ดเอา นี่มียักษ์ใหญ่มีหยังเต็มอยู่นี่ บานเกล็ดลูกถอดมาเบิดแล้วนี่ แต่ แม่บ้านเอาไปล้าง นี่สบายจักหน่อยเรื่องมันนี่มีคนมาทำความสะอาดบานเกล็ดซอย <laughs> แม่บ้านมาทำงานพอดีเลยมันนี่ ลุงรื้อบานเกล็ดออกมากอ่ะ แม่บ้านเป็นผู้ล้างทำความสะอาดเนาะ ซึ่งกระจก เดี๋ยวจังเอาไปใส่พี่น้องคนล้างเรียบร้อยแล้วนี่ มันแห้งซะก่อนกระจก เพิ่นล้างแล้วกระจกหน้าต่าง ล้างทำความสะอาดเบิดพี่น้องขาวสะอาดดีแล้วบัดนี้ อันนี้คือหน้าต่าง มันสิมีบานเกล็ดเนาะกันยุงอยู่ข้างใน สิมีบานหน้าต่างบานเลื่อนอยู่ข้างนอก วิธีการประกอบขึ้นก็เอาบานเกล็ดประกอบก่อนพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ข้างในได้เฮาออกที่หลังก็เอาใส่ก่อนบัดนี้ อันใดเอาออกก่อนใส่ที่หลังวันต่อไปมาเบิ่งลุงสิพาเฮ็ด อันนี้คือ บานเลื่อน บานเกล็ดเนาะ สังเกตเบิ่งมันจะมีลูกล้อพี่น้องนี่ลูกล้อ อันนี้เป็นบานเลื่อนนั่นกระจก หน้าต่างนี่ก็จะมีลูกล้อให้กัน ทั้งสองข้างเลย ลูกล้อเนี่ยเอาไว้สำหรับตั้ง พี่น้องเอาไว้สำหรับตั้งเป็นทางตั้งเด้อเอาไว้ทั้งใต้ เพื่อให้มัน แล่นอยู่ในล่างมันต่อไป เนี่ยมันจะเป็นร่องอยู่เนี่ยลูกล้อมันจะเป็นร่องขันน็อตพี่น้องขันมองได้น็อตมัน นี่แต่ละบานมันก็จะมีหูของมันอยู่ เนี่ยมีหูสำหรับขันน็อต ตัวบานเกล็ดคือกันก็จะมีหูคือกันเนี่ย นี่ นะครับ ตั้งให้มันต่ำมันสูงได้พี่น้องน็อตอยู่ในนี่มันเป็นหัวแฉกดอก นี่หัวน็อตเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ เนี่ยข้างนี้คือกัน นี่คือขอบ ตัวบานเกล็ดพี่น้องมันจะเป็น เขาเกิดมาเป็นสันขึ้นมาอยู่เนาะสำหรับเอาร่องมันมาลงใส่เนี่ย ใส่ล่างมันเนี่ยนะครับล่างมันจะนุ่นขึ้นมามันจะเป็นคมเป็นสันขึ้นมาเอา ลูกเลื่อนมันมาว่างให้มันลงร่องนี่พี่น้อง ดันขึ้นเทิงๆแล้วค่อยว่างทั้งใต้มองนี่อันนี้คือทั้งใต้ ข้างบนก็จะเป็นล่างแบบเดียวกันเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ก็เอาใส่มันถือกันแล้วกัน วิธีสังเกตว่าจะใส่แบบใดตั้งแต่ถือทางพี่น้องนี่คือมือจับมันเนี่ยนี่ มือจับมันต้องอยู่ในทางในห้อง นะครับเราต้องหันทางนี้เข้าทางในห้องมันต่อไปนี่คือวิธีสังเกตเด้อทั้งสองบานจะเป็นคือกัน ใส่ข้างบนก่อนนะพี่น้องเด้อ ใส่แล้วก็ตั้ง ซะก่อนนี่รูดไปรูดมาได้แล้วจะค่อยว่าขันน็อตเบื้องที่หลังพี่น้องแล้วค่อยมาปรับระดับสูงต่ำ บานที่สองสอดเข้าไป ลง ว่างใส่ลองนี่เลื่อนได้แล้วนี่ นั่น เสร็จแล้วกับมาปรับน็อตหมองลุงว่าเลยพี่น้องเนี่ย น็อตมันหมองนี่เด้อนี่เด้อ ปรับหมุนน็อตเขาหมุนเขามันก็จะตั้งขึ้น ล้อมันก็จะตั้ง สูงขึ้นมันก็จะเลื่อนง่าย พอถึงมือนี่ ตัวนี้คือกัน หมุนเข่า หมุนน็อตเข่า ลูกล้อมันก็จะตั้งสูงขึ้นเนี่ยมันจะเลื่อนง่าย ลุงท่านไปปรับข้างในอยู่นี่ตัวนึงนี่ปรับแต่แค่ข้างนอกเดี๋ยวค่อยไปปรับข้างใน เสร็จขั้นตอนนี้ก็เอา บานกระจกมาใส่บัดนี้ บานกระจกก็คือกันสังเกตเอามือจับอยู่ข้างในคือกันนะพี่น้องเด้อ เอาเข่าข้างบนก่อน ดันขึ้นไป เรียบร้อย แล้วก็ขันน็อตบัดนี้ตั้งบานหน้าต่างมันบัดนี้ ขันให้มันสูงขึ้น ตั้งแล้วมันก็จะเลื่อนง่ายพี่น้องเห็นบ่นี่ เรียบร้อยละครั้งนี่ หมุนเขา หมุนเกลียวเขา ให้ลูกกลิ้งมันสูงขึ้น เลื่อนง่ายแล้วพี่น้องดูล่ะ บางนี้มันสิมีลูกยางพี่น้องนะมีแผ่นยางอุดอยู่ กันแมลงเขาก็ดึงขึ้นมา สอดเข้าไป มันเห็นหู้ช่องมันแล้วก็สอดไขควงเข้าไป ตั้ง เนี่ยหมุนเข่าให้มันยกขึ้น ยางมันยังอยู่คือเก่ากันแมลง มันก็สิเลื่อนง่าย หมุนตั้งขึ้นจักหน่อยพี่น้องหมุน ให้มันยกขึ้นจักหน่อย ครับปรับระดับเอาพี่น้อง ปรับระดับหาเอาเลื่อนง่ายแล้ว เสร็จสิ้นกระบวนการ จบละ สำหรับบานเกล็ดหน้าต่างห้องนอน บานเกล็ดนี่ก็เอามาใส่คือเก่า นี่คือวิธีสังเกตว่ามือจับมันอยู่ ข้างในนะพี่น้องนะมันอยู่ข้างใน เอาลุงเจียตะก้อนนั่งให้เบิ่ง นี่เอา มาดเข่าล่องมันเรียบร้อยแล้วนี่ ก็จะมี สลัก เนาะเขาหู้คือเก่านี่ หู้เก่ามันนี่แล้วนะสลักเสียบเข้าไป ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ สลักก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ยึดเข้าไป นี่กับแนวล็อก ดันล็อก ล็อก เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ นี่สลักมันก็เสียบลงไป เรียบร้อยแล้วอันนี้ ข้างล่าง นะเรียบร้อย ล็อก ล็อก นี่ มันก็แน่นละบานเกล็ดเรียบร้อย เอาเหลือหน้าบ้านไปเฮ็ดหน้าบ้านบ่เนี่ย บานเกล็ดหน้าบ้าน มันก็สิสูงต่ำบ่ซ้ำกันพี่น้องเฮาก็สำรวจแล้วกันว่า คู่ใดกับคู่ใด เนาะนี่เฮารู้จักแล้วนี่อันนี้คู่นี้อยู่กับคู่นี้ สูงซ้ำกัน นี่คู่ที่สองคู่นี้กับคู่นี้สูงซ้ำกัน นอกหันสี่ตัวนี่สองคู่นี่สูงเท่ากันหมดเอาแซงไหนก็ได้เนี่ย มาสังเกตเบิ้งบาดนี่ช่อง มันก็สิบ่ซ้ำกันได้พี่น้องเด้อสังเกตดีๆสักกันจังแซ่มันจังค่อยบ่เป็นปัญหาอันนี้มันสิช่องน้อยกว่านี่ บานเลื่อนบานนี่ บานแขวนบานนี่ ทั้งข้างบนข้างล่างนี่มันจะเป็นบานเกล็ดที่ช่องน้อย ส่วน ตัวนี้ มันเลื่อนบ่ได้นี่อยู่กับที่นี่ ขานี่คือกันนี่ นี่บานเลื่อนบานแขวนที่มันเลื่อนได้ก็มันก็จะเป็นบานเกล็ดบานหน่อยเนาะคู่กัน ส่วน เหล็กดัดตัวนี้ มันก็จะเป็นบานเกล็ดบานใหญ่คู่กันบนล่างเอาใส่คือเก่าแหละพี่น้อง บ่มีหยังเป็นแนวยากจักแนว ใส่เครื่องตุนแรงจักหน่อยพี่น้องจังเร็ว บาดนี่ใส่บ่ยากพี่น้อง เพราะว่ามันนั่น มีแนวล็อกมันบ่ได้ไขขันน็อตเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยละกลับสู่ สภาพเดิมหมดทุกแนวทุกอย่างบ่ต้องไปจ้างสร้างให้ยากเสียเงิน เฮ็ดเอาเองเลย เรียบร้อย เป็นว่างานสร้างมื้อนี้เสร็จสมบูรณ์พี่น้อง ในการทำความสะอาดบานเกล็ด ทำความสะอาดบานหน้าต่างเนาะบานเลื่อนกระจกถอดออกไปล้างก็ประกอบเข้าใหม่ ถ้าหากว่ามัน ได้ความรู้ความหาอยู่หันเป็นคลิปที่ดีน่าส่งเสริมให้คน พี่น้องผู้เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นนั่นอยากเฮ็ดเป็นก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์ออกไปนะพี่น้องเด้อ แล้วก็อยากเบิ่งคลิปใหม่ๆของลุงต่อไปหันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน อยู่เป็นเพื่อนกันกับลุง แล้วก็จะหาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมานำเสนอ ในหมวดต่างๆ บ่ว่าจะเป็นลุงพาเลาะบ่ว่าจะเป็น ลุงพาทำเนาะทั้งหมวดพาเลาะทั้งหมวดพาทำ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ